สวัสดีครับ กับผมจ่าสิบตำรวจธีรวัฒน์ หนูดำ รหัสนักศึกษา หกแปดห้าสองสามห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์เก้า วันนี้จะมานำเสนอ เกี่ยวกับกฎหมายอาญาครับ กฎหมายอาญาหลักการและการประยุกต์ใช้ การศึกษากฎหมายอาญาและการเชื่อมโยงกับคุณลักษณะของนักนิติศาสตร์ ในส่วนที่หนึ่งนะครับ กฎหมายอาญาคือกฎหมายที่เกี่ยวกับการกำหนดความผิดทางอาญาและโทษทางอาญา ซึ่งเป็นกฎหมายที่รัฐตราขึ้นมาเพื่อควบคุมพฤติกรรมของบุคคลในสังคมโดยมีสาระสำคัญดังนี้ หนึ่ง กำหนดพฤติกรรมต้องห้าม ระบุการกระทำใดเป็นความผิด เช่น ฆ่าคน ลักทรัพย์ ฉ้อโกง ทำร้ายร่างกาย เป็นต้นนะครับ สอง กำหนดโทษทางอาญา กำหนดบทลงโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืน เช่น โทษประหารชีวิต จำคุก กักขัง ปรับ หรือริบทรัพย์สินนะครับ สาม มุ่งเน้น มุ่งคุ้มครองสังคมและความสงบเรียบร้อย เพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย ลดการละเมิดสิทธิของบุคคลอื่น และป้องกันอันตรายต่อส่วนรวม สี่ เน้นหลักความยุติธรรม ผู้ที่จะถูกลงโทษต้องเป็นผู้กระทำผิดจริง โดยต้องมีการสอบสวน พิจารณา และพิพากษาตามกระบวนการยุติธรรม ห้า ลักษณะบังคับเด็ดขาด ไม่สามารถตกลงกันเพื่อลบล้างความผิดได้ เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์สาธารณะ ในส่วนที่สองนะครับ นายกต้องการฆ่าตัวตาย นายกจึงนำเชือกแขวนคอตนเองกับต้นไม้เพื่อฆ่าตัวตาย แต่ปรากฏว่ากิ่งไม้หัก เพราะรับน้ำหนักตัวนายกไม่ไหว ด้วยเหตุนี้นายกจึงไม่ตาย ท่านเห็นว่าการกระทำของนายกดังกล่าวมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับความผิดต่อชีวิตมาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ถึงมาตรา สองร้อยเก้าสิบสี่ หรือไม่ เพราะเหตุใด กระผมเห็นว่าการกระทำของนายกตามข้อเท็จจริง แขวนคอฆ่าตัวตาย แต่กิ่งไม้หัก และไม่ตาย โดยลำพังแล้วไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา หมวดความผิดต่อชีวิตมาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ถึง สองร้อยเก้าสิบสี่ เพราะบทบัญญัติเหล่านั้นคุ้มครองชีวิตของผู้อื่นไม่ใช่การกระทำต่อตนเอง ในส่วนที่สามนะครับ ความตระหนักในคุณค่า และคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละ และซื่อสัตย์สุจริต เชื่อมโยงกับกฎหมายอาญา กฎหมายอาญา เป็นเครื่องมือที่รัฐกำหนดไว้เพื่อป้องกันพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและเป็นภัยต่อสังคม เช่น การฉ้อโกง การลักทรัพย์ การทุจริต หากบุคคล มีความซื่อสัตย์สุจริต และเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ก็จะไม่ละเมิดกฎหมายอาญา และยังช่วยลดการกระทำผิดในสังคม ความผิดนะครับ ควรตระหนักว่ากฎหมายอาญาไม่ใช่เพียง บทลงโทษ แต่ยังเป็นกลไกส่งเสริมคุณธรรม ให้คนเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง การมีคุณธรรมซื่อสัตย์ ช่วยป้องกันไม่ให้ตนเองและผู้อื่นต้องตกอยู่ในกระบวนการอาญา สอง มีความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม เชื่อมโยงกับกฎหมายอาญา หลักความรับผิดในทางอาญา เน้นว่า ผู้ใดกระทำผิดต้องรับผิด ชอบการกระทำของตน ดังนั้นการมีวินัยและความรับผิดชอบ ต่อตนเองย่อมทำให้ ไม่ประมาท หรือเลินเล่อ จนก่อให้เกิดความผิด เช่นความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมาตรา สองร้อย เก้าสิบเอ็ด ความเห็น ควรมองว่าความรับผิดชอบไม่ใช่เพียงต่อกฎหมาย แต่ยังเป็น ต่อสังคมโดยรวม การตรงต่อเวลาและมีวินัยสะท้อนถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่น ลดปัญหาความเสียหาย ที่อาจเกิดขึ้นจนต้องใช้กฎหมายอาญาเข้ามาจัดการ สาม ความมีภาวะเป็นผู้นำ และผู้ตามที่ดี การทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟัง ความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบ และข้อบังคับขององค์กรและสังคม เชื่อมโยงกับกฎหมายอาญา กฎหมายอาญาตั้งอยู่บนหลักการว่าทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพ แต่สิทธินั้นต้องไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น เช่น การทำร้ายร่างกาย หมิ่นประมาท ข่มขืนผู้อื่น ล้วนเป็นความผิดอาญา หากบุคคลเคารพสิทธิและกฎระเบียบ จะไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง จนต้องใช้กระบวนการอาญามาจัดการ ความเห็น เรียนรู้ที่จะเป็นทั้งผู้นำ ที่มีวิสัยทัศน์และผู้ตามที่ดี ในการเคารพกฎกติกาของกลุ่มและองค์กร เพราะการทำงานเป็นทีมที่เคารพสิทธิของกันและกัน ช่วยสร้างสังคมที่เป็นธรรมลดโอกาสละเมิดกฎหมายและสะท้อน เจตนารมณ์ของนัก กฎหมายอาญาที่ต้องการให้คนอยู่ร่วมกันอย่างสงบเรียบร้อย ในส่วนที่สี่นะครับในในฐานะกับผมนักศึกษากฎหมายอาญาผมเห็นว่าคุณลักษณะที่สำคัญที่สุดของนักนิติศาสตร์ คือความซื่อสัตย์สุจริตและยึดมั่นใน ความยุติธรรม เพราะเป็นหัวใจ <coughs> ของการประยุกต์ใช้กฎหมาย ให้เป็นเครื่องมือคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน สร้างความไว้วางใจ และทำให้กฎหมายอาญาเป็นเสาหลัก <coughs> ของสังคมที่สงบเรียบร้อยและเป็นธรรมนะครับ ผมขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ